เดี๋ยววันนี้จะไปถ้ำหินงอกหินย้อยในอเมริกากันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Vip World Wide นะครับ วันนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวถ้ำหินงอกหินย้อยในอเมริกานะครับ เรียกว่า Luray Caverns นะครับ ซึ่งก็เป็นถ้ำที่มีชื่อเสียงมากเลยนะครับ ในรัฐเวอร์จิเนียนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ ในอเมริกาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีถนนที่วิ่งตัดผ่านเมืองใหญ่ ๆ นะครับเขาก็จะมีอยู่ สอง ประเภทก็คือมี Route กับ Interstate นะครับ ซึ่งก็ถนนพวกนี้เขาเรียกว่าไฮเวย์ก็คือเป็นถนน วิ่งด้วยความเร็วนะ แล้วก็ ในระหว่างทางที่เราไปเนี่ยนะครับ ระหว่างเมืองต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็จะมีป้ายบอก ระหว่างเมืองนะครับ ซึ่งก็จะมีป้ายบอกว่าในเมืองนี้ นะฮะหรือในใน exit นี้ในทางออกนี้นะครับ มันจะมีอะไรในเมืองนี้บ้าง นะครับสำหรับคนขับรถนะครับ เช่น มีปั๊มน้ำมันนะครับ มีร้านอาหารใดๆนะครับต่างๆนะครับ แล้วก็มี roadside attraction ก็คือ สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับ ข้างทางนะครับ วันนี้ที่เราจะไป Luray Caverns เนี่ยก็ถือว่าเป็น roadside attraction หรือว่า ของดีข้างทางหรือของดีประจำตำบลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามองมาดูว่าของดีประจำเมืองนี้นะครับที่เราจะไปนะครับ Luray Caverns เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึง Luray Caverns แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปทางนี้นะ ใน Luray Caverns นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่รวมๆนะฮะ มีหลายอย่างเลยนะครับ ก็จะมีถ้ำนะครับ มีถ้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเป็นพิพิธภัณฑ์ Cars and Toys นะครับ แล้วก็มีเป็นอันนี้ Cars and Carriage Caravan Museum นะครับ คือเป็นเกี่ยวกับรถเก่าๆ คาราวานเก่าๆนะครับ ตรงนู้นเป็นเขาวงกตนะครับ Garden Maze นะครับ แล้วก็ ฝั่งตรงนู้นเลยนะครับ ก็จะเป็นเมืองเก่าๆนะครับ Heritage Village นะครับ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยคุ้มมากเลยนะ ตั๋วนะครับ สามสิบ เหรียญเท่านั้น เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตั๋วในนี้นะครับ ไป ตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้วนะครับ Lurays Caverns นะครับ นะฮะ ก็ ตั๋วนี้นะครับสามสิบเหรียญนะครับก็จะมีถ้ำนะครับแล้วก็มี Cars and Carriage Caravan นะครับรถเก่านะครับพิพิธภัณฑ์รถเก่าแล้วก็เมืองเก่านะครับแล้วก็ของเล่น toy นะครับ Toy Town Junction เดี๋ยวรอบนี้เราจะเที่ยวให้ครบเลยนะครับ Luray Caverns เนี่ยครับก็ถูกค้นพบเมื่อประมาณปีหนึ่งแปดเจ็ดแปดนะครับ โดยผู้สำรวจนะครับสามท่านนะครับซึ่งทำการโรยตัวเลยนะใช้คำว่าโรยตัวลงไปในถ้ำเลยนะครับ เพื่อที่จะไปดูและหลังจากนั้นปีหนึ่งแปดแปดหนึ่งก็เลยได้เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเต็มรูปแบบเลยนะครับและปัจจุบันนี้นะครับ Luray Caverns ก็ถือว่าเป็น สมบัติแห่งชาตินะครับ Natural Treasure อย่างหนึ่งเลยนะครับซึ่งน่าสนใจมากๆแล้วเขาบอกว่า Luray Caverns เนี่ยเป็นถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคตะวันออกเลยนะในฝั่งตะวันออกเลยนะครับโอ้โหคำโปรยหัวเจ๋งขนาดนี้เดี๋ยวต้องดูว่าข้างในเป็นยังไงครับตามไปนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาที่ Luray Caverns ในถ้ำแล้วนะครับก็เป็นหินหินงอกหินย้อยที่สวยมากเลยนะแล้วเขาจัดแสง lighting นะครับได้สวยมากเลยนะฮะ นี่คือให้ดูนะครับดูรอบๆนะครับ สวยมากเลยนะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินทางนี้นะดูดิ สวยมากสวยมากบอกเลยว่าสวยมากเขาโชว์มาที่นี่มาเป็นเป็นร้อยปีแล้วนะครับแปลว่ามันต้องมีความสำคัญอะไรนี่ดูมาดูฝั่งนี้ ใครชอบแนวหินงอกหินย้อยนี่ต้องมานะฮะสวยมากนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู section ต่อไปนะครับไป ถือว่าที่นี่นี่มหัศจรรย์จริงๆนะ นี่ฮะหินงอกหินย้อยนะครับ หยดลงมา เป็นล้านปีนะฮะกว่าจะได้อย่างนี้นะฮะแล้วก็ข้างล่างก็เกิดจากการหยดแล้วก็สะสมสะสมสะสมขึ้นไปนะครับ สวยงามมากๆอลังการมากอ่ะไม่เคยเจอที่ไหนขนาดนี้นะแล้วที่สำคัญคือที่อเมริกาเนี่ยนะครับเขาจะค่อนข้าง ทำอ่า museum อะไรอย่างพวกนี้ดีอยู่แล้วการจัดการนี่ดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วยิ่งมีการจัดแสง lighting อะไรอย่างเงี้ยเข้าไปช่วยเนี่ยยิ่งสวยงามมากเลยนะแต่ว่าข้างในเนี่ยเขาบอกว่า ยิ่งใหญ่กว่านี้อลังการกว่านี้เดี๋ยวตามไปดูนะไป โอ้ตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นถ้ำนะครับ แล้วก็เป็นหินงอกหินย้อยนะฮะ แล้วก็มีน้ำที่ไหลมาจากเป็นน้ำในถ้ำนะครับ ลำธารในถ้ำไหลมาพอดีเลยนะฮะ แล้วก็เป็นลำธารในถ้ำนะฮะ แล้วอันนั้นคือข้างล่างนี่นะฮะ ดูนะครับข้างล่างเนี่ยไม่ใช่หินงอกขึ้นมานะครับ แต่เป็น ภาพที่สะท้อนจากผิวน้ำนะครับ จากข้างบนนะฮะ คือแบบ perfect มากสวยมาก เหมือนแบบเป็นเมืองเมืองโบราณนะ เมืองใต้ดิน เมืองบาดาลนะ เมืองพญานาคอะไรเงี้ย สวยมากเลย นี่อันนี้ที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็ลำธารนี่ก็ยาวมาถึงนี่เลยนะครับ เนี่ยฮะ ผมเคยเห็นภาพอย่างเงี้ยอยู่อันหนึ่ง ในหนังเรื่อง The Matrix ภาคสองกับภาคสาม มันเป็นเมืองใต้ดินอย่างนี้เลยอะแล้วก็มีหินงอกหินย้อยอย่างนี้เลย โหสวยมากเลยอะมาด้วยกันสามคนเนี่ย ลงความเห็นเหมือนกันเลยว่าภาพที่อยู่ในกล้องเนี่ยอาจจะไม่ได้อาจจะไม่เท่าไหร่นะ แต่ด้วยตาเนี่ยโคตรสวยเลยนะครับใครใครว่างต้องมาเลยนะเพราะมันสวยจริงๆนะครับ ด้านหลังของเรานะครับ นี่คือผมว่านี่คือไฮไลท์เลยนะครับ ด้านหลังเรานี่คือไฮไลท์ เป็นเสาหินงอกหินย้อยที่หยดลงมาเป็นหลายล้านปีนะผมว่านะกว่าจะได้แบบนี้นะฮะสูงถึงยอดถ้ำเลยนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายนี่นะครับ ก็เป็นเหมือนหอยสังน่ารักน่ารักลูกน้อยหอยสัง นะครับ หรือถ้ามอง จิตเป็นกุศลหน่อยก็มองเป็นเจดีย์ได้นะครับ สาธุนะครับ เข้ามาในนี้นะครับ ลืมบอกไปว่าบรรยากาศนี่เย็นสบายมากๆเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าหน้าหนาวเนี่ยมันจะหนาวเกินไปหรือเปล่านะครับ แนะนำเลยนะคนที่มาที่นี่นะครับ อย่าลืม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 เอาหมวกมาด้วย ทำไมนะครับทำไมเข้าถ้ำต้องเอาหมวกใช่ไหมครับ เพราะว่าที่นี่มันจะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่หยดตลอดเวลานะเดินไปเดี๋ยวหยดใส่หัวหยดไปเดี๋ยวไม่สบายนะครับ ในในนี้ครับเขาจะมีโชว์นะครับ มันจะมีโชว์ก็คือห้องนี้จะเป็นฮอลล์ที่สวยมากเลยนะครับสำหรับหินงอกหินย้อยนะครับ แล้วเขาก็จะมีออร์แกนนะครับ เครื่องนี้นะครับ เอาไว้เล่นนะครับ เพื่อที่จะให้มีปฏิกิริยากันระหว่างหินงอกหินย้อยกับดนตรี music นะครับ แล้วสำหรับเรานะครับสำหรับผู้ที่มาดูมาเยี่ยมชมนะครับ ก็จะได้รับสุนทรียภาพ จาก ธรรมชาติเหล่านี้ไปด้วยนะครับ
The name of the song you're gonna hear today is A Mighty Fortress is Our God.
บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบ่อ with the wishing well นะครับก็คือเป็นบ่ออธิษฐานนะครับก็คือทำบุญครับทำบุญเหมือนเมืองไทยครับโยนไปในบ่อนะครับ แต่ว่าการทำบุญของคนที่นี่นะครับ เขาก็จะมีป้ายบอกว่าตรงนี้เงินที่เขาเก็บขึ้นมาได้เนี่ยเขาจะเอาไปทำการกุศลนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับที่ผ่านมานะครับบริจาคเงินประมาณ สองแสนแปดหมื่น เหรียญนะครับให้กับองค์กรการกุศลนะครับ ซึ่งมหัศจรรย์มากเลยนะแค่เรา โยนกันไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าสามารถเอาเงินที่นี่ไปทำการกุศลได้นะครับแล้วก็ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสี่ มาจนถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับเขาสามารถเอาเงินไปทำการกุศลได้ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญนะครับโดยการจัดโยนเหรียญเพื่ออธิษฐานในบ่อนี้เท่านั้นเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรสุดยอดมากเลยนะครับอ่ะตาเราละ ส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราสามารถนำภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ซึ่งอยากให้มาดูด้วยตัวเองนะครับเพราะมันสวยมากจริงๆครับ confirm ด้วยตานะครับ confirm ด้วยตาแล้วก็มีบางส่วนที่ confirm ด้วยหูด้วยครับ ซึ่งเป็นสุนทรียศาสตร์ที่สุดยอดมากๆนะหินงอกหินย้อยแล้วก็เสียงออร์แกนนะครับ ต้องลองมา มีประสบการณ์นะครับ มาสัมผัสประสบการณ์ที่นี้เองนะครับ luray caverns นะครับที่นี่อ้อ นี่นะครับอีกอย่างหนึ่งครับอย่าลืมนะครับ เอาหมวกมาด้วยนะครับ มันหยดตลอดใส่หัวนะครับ โอเค Luray Caverns นะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งไม่ได้มีแค่ถ้ำเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เขามี museum มีพิพิธภัณฑ์อีกสัก สองสาม อันนะครับ ส่วนครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูพิพิธภัณฑ์ที่เหลือนะครับ ก็จะมีเป็นเออของเล่นโบราณนะครับ เป็นรถโบราณ แล้วก็เมืองโบราณนะครับที่อยู่บริเวณนี้ ซึ่งถามว่าน่าน่าสนใจไหมก็ค่อนข้างน่าสนใจและมีความสำคัญมากๆ เพราะว่าของพวกนี้เราไม่สามารถเห็นได้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Vip World Wide ด้วยนะครับและอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับ เพื่อที่เวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆ คุณจะได้รับทราบว่ามีมาแล้วมาแล้วต้องดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย